เอ้ยงามเด้อเนี่ยกำลังเป็นน้ำพี่ อ๋อมองที่เป็นดอกไง ขายาว ละมักจังสีละ นี่ นะ เออจังสีละ นี่ละ ครับสวัสดีครับนั่งเกือกเอาเลยครับพาพี่น้องเบิ่งเห็ดปวกโอ้ยพ่อผู้เห็ดปวกแล้วเบิ่งเนี่ยนี่พี่มูนี่เลย เอ้ยงามเด้อเนี่ยกำลังเป็นน้ำพี่ มาลงมาเอาพี่ก่อนเฮา นี่ อู้ขายาวอยู่ บางมองกับขายาวนี่กำลังเป็นน้ำครับมา เก็บเห็ดปวกน้ำกันครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเอ้าซึ่งนี่ขาบ่ยาว แต่ว่าได้อยู่ นะ กำลังเป็นน้ำเลยมื้อนี้เห็ดปวกพอดีงามครับ ตอนแรกอันย่างพอเกือบเหยียบครับ <laughs> เกือบเป็นเหยียบนะ นี่ ดอกซ้ำนี่พอดีงาม <laughs> พอมีเนื้อมีหนังเนาะ นี่ โอ้ย นี่ บางหมองอัน บางหมองกระดอกใหญ่ครับ ใหญ่หน่อยปนกันอยู่ อ๋อ มันกินกลีบโอ้ขอให้เด้อ เบิ่งดีๆมันกำลังขึ้น จุ่มนี่หักเอารถเนาะมันอัน ขามันอยู่ตื่นอยู่ มันเห็ดปวก <laughs> โอ้ยพากันหาว่าซั่นครับ ดีใจแห้งยางมาพ่อ เห็นแต่เพิ่นเก็บเนาะ เห็นแต่เพิ่นเก็บกับมันน้ำเพิ่นว่าซั่น หมู่อยู่พี่ครับ หมู่กัน อุ้ยนี่ ห้องนี้เพิ่นขึ้นดอกใหญ่อยู่นี่ ขายาว อุ้ย นี่ โอ้ย ย่านเหยียบครับ นี่ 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 โอ้ย ทำดีงาม มาถืกมื้ออยู่ ถืกมื้อเห็ดปวกเกิด นั่น โอ้ย นั่น โอ้ กำลังอันนี้ขึ้นเลย กำลังหัวแหลมๆ ขึ้นเลย อู้ บางดอกก็ขายาวอยู่เด้อครับ ว้าว พี่ มันมือดีคัก จุ่มนี่ นะ โอ้ พุ้น พุ้น ไล่ไปพุ้น โอ้ ต้องสังเกตดีๆ เด้อครับ สีมันอันนี่เนาะ สีมันเนียนเนาะ สังเกตดีๆ เด้อนี่นะ สั้นเท่าทิ่ม นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ดอกใหญ่เด้นี่ มองนี่เป็นดอกใหญ่ ขายาว นี่ละ มักแต่จั่งซี้ละ นี่ นี่ นะ เออ จั่งซี้ละ นี่ละ นี่ละ ขายาวจั่งซี้ละ มักนี่ ได้แตะรุ่นนี้เนาะครับ นะ นี่ เอาไว้ก่อน โอ้ ดินหม่องนี้ ดินหลม หม่องดินหลวมๆ ก็จะขายาวครับ ฝั่งนี้ขายาวเว้ย ฝั่งนี้อีก ดอกบาน บานหัวเศร้าเนี่ย มาอัปเดตในกระตาก่อน ไปขึ้นตาอยู่เด้อครับ ตื่มกันอยู่ หาอีกครับ เห็ดปวกจิกเกิดแล้วครับ ดู ดู นูทางแต่ยามมันเล้าขานั่นแหละ อุ๊ มันเยอะนี่ ดอกงามอยู่ โอ้ พูน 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 ซุ่มหนึ่ง พูน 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 จุ่มหนึ่ง โอ้ ยังบ่เบิด จุ่มหมู่บักใหญ่หนึ่งครับ มันซ้อนครับ หมานแล้วมื้อนี้ มันหมาน ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากไว้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เห็นบ่ โอ้ย นี่กำลังขึ้นเลย กำลังเป็นอัน ลางคนเพิ่นก็เอิ้นหัวกระสุน ลางคนเพิ่นก็เอิ้นอัน เขียวขาดขึ้น โอ้ย อย่าแต่ย่างเหยียบล่ะครับ เพราะว่าผมย่างเหยียบหลายดอกแล้ว ดอกจั่งซี้ อันนี้บ่ใหญ่ปานใด เพิ่นเก็บเห็ดมื้อนี้หมานแฮง โอ้ย ก่อน พี่ อันนี้เห็นทีแรกเนาะ เห็นทีแรกๆ ครับ เก็บเห็ดตะไคร้ซั่นเด้อ ข้างนอก <laughs> เก็บเห็ดตะไคร้ซั่นดอก ก็เลยย่างมาพ้ออันนี้เกลือเพิ่นเหยียบเห็ดปวก โอ้ย นี่ขาเพิ่น ขาเพิ่นงามครับ สิหาเพิ่มอีกอยู่ครับ หาเพิ่มมาย่างทางเมือนี่ล่ะ โอ้โห หลายอยู่เด้นี่ ซุมนี้ก็เห็นก่อนหมู่ทีแรก ขายาวพร้อม ได้แล้วครับ เก็บเห็ดปวกมื้อนี้ โอ้ นั่น มึงเนี่ย ขายาวๆ อ่ะ เบิ่งในกระตาก่อนซั่น เติบครับ ข้างล่างสิเป็นเห็ดละโงกครับ โอ้ มันๆ จังใดก็ฝากให้เด้อครับ สำหรับคลิปมื้อนี้พี่น้องมักบ่เนาะครับ เกือกดินเอาเลยครับ คันว่าก็ฝากกันมาเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ว่าซั่นกะมันสิมีคลิปสั้น คลิปเรียว คลิปเลี้ยว คลิปนั่นคลิปนี้ผสมปะปนกันไปเนาะครับ ทั้งรูปภาพ กะอย่าฟ้าวว่ากันเด้อครับ กะฝากพี่น้องกดไลค์ ฝาก <laughs> กดไลค์กดแชร์เลยครับ ซอยเชียร์ไปเรื่อยๆ ครับ อยู่ร่วมกันเนาะ ให้กำลังใจกันไป จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งนี่ อ่ะ มันหมาเด้อ ออกไปเบิ่งเด้อ ออกไปเบิ่งหัวนาพี่น้องเด้อครับ บัดเทื่อมันขึ้นเห็ดปวกขึ้นเลยเด้อนี่